สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ พี่คิมเดินมานะคะ เดินเพราะว่าหิวแสงค่ะ เป็นโรคหิวแสง วันนี้ได้แสงพระอาทิตย์ power of solar sun โคตรๆเลยวันนี้เดินนะคะ เดินจาก จากที่ที่พักนะคะ มาถึงเซ็นทรัลนะคะ ก็ เจ็ดร้อยเมตรเอง <laughs> นะ ไม่ใช่เรียกว่าการออกกำลังกายนะคะเจ็ดร้อยเมตรนะคะ พี่คิมหิวแสงนะคะ <laughs> เป็นโรคหิวแสง นะชอบหิวชอบ ชอบเห็นแสงแดดแสงพระอาทิตย์พระจันทร์ดู shadow ด้านหลังนะคะ นะคะ ดู shadow ด้านหลังดูแดด sunshine นะคะ sunshine แดดดีโคตรๆเลยนะคะลานจอดรถ สวยมั่งไม่สวยมั่งทนทนดูนะเพื่อนๆนะ แดดดีโคตรๆนะคะ Not อี ยู นะคะ Not อี ยู นะคะแดดดีโคตรๆนะแต่ความเย็นก็ ตอนนี้ สิบ สิบหกองศาสิบหก สิบเจ็ดองศานะคะ แดดดีโคตรๆเลยเพื่อนๆนะคะก็อยากมาให้ความคิดนิดๆหน่อยๆนะคะกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ การที่เราเป็นโรคหิวแสงนะคะแล้วเราไม่ เราไปยืนถ่ายทำคลิปที่ไม่ต้องทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวเมืองนะคะ วันนี้พี่กิมสวยโคตรๆเลยค่ะสวยทั้งสวยทั้งเท่โคตรๆเลยนะคะถ้าไม่ว่ารถลาทุกอย่างแม่งก็ชะลอดูคนเดินไปเดินมารถผ่านไปผ่านมาแม่งก็บีบแบบแป้นๆ <laughs> ทักทายนะคะ ผู้คนมีความสุขนะคะ ผู้คนมีความสุขนะคะเขามีความสุขเพราะว่าอะไรเขาเห็นแสงแดดแสงพระอาทิตย์นะคะคนที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยเขตขั้วโลกเหนือสแกนดิเนเวียนนะคะไม่ว่าจะเป็นไปถึงฟินแลนด์ไปถึงไอร์แลนด์ไปถึง รัสเซียนนะคะ ถึงเขตขั้วโลกเหนือเนาะ นะคะนอร์เวย์ก็สูงสุดแล้วนะคะประเทศเสรีภาพของประเทศเสรีภาพประชาธิปไตยนะคะนอร์เวย์นะคะแล้วก็สวีเดนนะคะแล้วก็เดนมาร์กก็อยู่ช่วงล่างเดนมาร์กมันอยู่ช่วงล่างนะคะช่วงต่ำช่วงล่างแล้วนะคะมันจะไปชนกับประเทศเยอรมันนะคะเยอรมันมันต้องออกไปนึ่งชนเขตทิศเหนือของอิตาลีมันถึงจะได้เล่นสกีหิมะ snow เนาะเออประเทศเยอรมันนะหรือออสเตรียเงี้ยอ่าแล้วไปชนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอ่าประเทศเยอรมันเนี่ยถ้าอยากเล่นสกีมันก็ต้องไปชนแถวเขตทิศเหนือสูงสุดนะทิศเหนือสูงสุดของประเทศอิตาลีนะคะนะคะมี snow ภูเขา snow หิมะนะคะแต่ว่าอิตาลีนี้ภูเขาไฟระเบิดบ่อยมากนะคะบ่อยโคตรๆเลยนะคะประเทศอิตาลีเป็นประเทศที่มีภูเขาไฟระเบิดโคตรๆเลยนะภูเขาไฟระเบิดมากที่สุดนะคะบนภูเขาหิมะของประเทศเขานะคะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่เป็นนัก เล่นสกีหรือนักผจญภัยนะคะปีนเขาปีนภูเขาน้ำแข็งนะคะส่วนมากจะไม่ค่อยไปที่ภูเขาน้ำแข็งยอดสูงๆของประเทศอิตาลีเพราะมันเป็นเขตแดน area ของภูเขาไฟระเบิดนะคะ ไม่รู้มันจะ ทะลุกระพุ้งขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะเหมือนเหตุการณ์บ้านเมืองเรานะคะแผ่นดินยุบนะนะคะก็ การทำโครงการแต่ละโครงการที่มันมักง่ายจนเกินไปนะคะวันหลังถ้าพี่คิมไปดูเขาขุดเจาะอุโมงค์ในยุโรปในสแกนดิเนเวียนนะคะสวีเดนนอร์เวย์นะคะแล้วก็เดนมาร์กนะคะเราพี่คิมจะถ่ายทอดให้ดูนะคะว่าการขุดเจาะอุโมงค์ที่สแกนดิเนเวียนเขาขุดลึกขนาดไหนเรานั่งบันไดเลื่อนลงไปนะคะประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบเมตรนะเราถึงจะถึงสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ จากภาคพื้นดินนะคะร้อย สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบเมตรนะคะการขุดเจาะอุโมงค์นะคะในฐานะที่แฟนเก่าของพี่คิมนะคะแฟนเก่าของพี่คิมก็เป็นผู้ประกอบการนะคะเป็นเจ้าของบริษัทขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินที่ประเทศสวีเดนนะคะเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่ คุมลูกน้อง สองพัน กว่าคนขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินที่ประเทศสวีเดนตอนนี้มารับจ็อบขุดที่ประเทศนอร์เวย์นะคะแฟนแฟนเก่าแฟนเก่านะคะกิ๊กเก่ากิ๊กเก่านะคะคนสวยยังไม่คิดทำไมจะไม่มีแฟนล่ะเนาะ <laughs> ว้าวไปอวยตัวเองนะคะก็อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็พี่คิมเคยนั่งแบบเคนนะคะกระเช้าเคนจากปากหลุมที่เขาขุดขุดอุโมงค์ใต้ดินนะคะของบริษัทแฟนพี่คิมนะคะขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินนะคะโอ้ยแม่เครื่องใหญ่มากแล้วต้องใส่ชุดแบบ safety ใส่หมวกใส่รองเท้าถุงมือทุกอย่างต้องใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดเป็นเสื้อผ้า safety นะคะแล้วต้องมี sound belt มีมีทุกอย่างมี headphone นะคะมี headphone ด้วยนะคะ headphone หมายโทรศัพท์ไอ้ที่สามารถกดปุ่มแล้วก็เรียกกันคุยกันกดปุ่มคุยกันกดปุ่มคุยกันแบบนี้นะคะก็เรียก headphone เจเนาะ ก็ไม่ใช่ mobile ไม่ใช่โทรศัพท์แบบ Apple ทั่วไปไม่ใช่นะคะของบริษัท Ericsson และโนเกียนะคะเป็นเพศเอ่อ radiophone เออ radiophone เออ radiophone นะคะกดปุ่มเรียกกันเหมือนพวกทหารตำรวจกดปุ่มเรียกกันอย่างเงี้ยนะคะคือ สามารถชาร์จได้ในชาร์จแบตเตอรี่ในระบบ solar sun นะคะชาร์จแบตเตอรี่ได้ในระบบ solar sun แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยถ่านถ่านก้อนนะคะแล้วก็ไฟฟ้าสาม step นะคะสาม step นะคะ radiophone รุ่นใหม่นะคะสามารถชาร์จได้ power solar sun แล้วก็ชาร์จด้วย energy กับ electric นะคะแล้วก็แบตเตอรี่สาม สามวงจรนะคะวันนี้การพัฒนานะคะการพัฒนาการวิวัฒนารุ่นใหม่ high technology อยากให้เพื่อนๆตามให้ทันนะคะตอนนี้พี่คิมก็เมาส์มอยอยู่ที่เขตขั้วโลกเหนือสแกนดิเนเวียนนะคะแดดดีโคตรๆไปแล้วนะเดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนเดี๋ยวเราเจอกันนะคะเดี๋ยวไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งเจอกันนะคะเดี๋ยวเจอกันอย่าเปลี่ยนช่องแบงค์ไหนนะ ช่อง ยูทูบเบอร์ของพี่คิมคือ Max Brain นะคะ Max Brain นะคะ Max Brain นะคะ Keam Holsmen หาดูเด้อโอเค See you later my friend. Thanks for watching. Happy อ่ะ Happy day ค่ะ Solar Sun Power Solar Sun นะคะ Energy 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 ค่ะ